สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องมื้อนี้ป้าสิพามากีข้าวกีเด้อค่ะเด้อนี่ มันรู้สึกว่ามันหนาวแล้วนะมื้อนี้ ป้าเลยสิมากีข้าวกี สู่กินมาเด้อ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 พี่น้องมาเด้อ เนี่ยกีข้าวกีข้าวกีบ้านเฮาเด้นี่นะ กีข้าวกีก่อน ทาเกลือแล้วก็ตอนนี้นะ แล้วค่อยทาไข่เนาะพี่น้องเนาะ บุญข้าวกีบ้านเฮาก็เฮ็ดจั่งซี้คือกันล่ะค่ะนี่ค่ะ แต่สมัยพ่อแม่เฮาเพิ่นพาเฮ็ดมา เลี้ยงลูกมาใหญ่ก็ญ้อนข้าวกีนี่ล่ะค่ะ กีข้าวกี กีข้าวกีให้ลูกกิน เด้อพี่น้องมาเด้อ มากินข้าวกีนำกัน ใหญ่ญ้อนข้าวกีเด้นี่กับปลาแดก กีข้าวกีแล้วก็ต้วยกับปลาแดกบาดนี้โอ้ยแซ่บคักพี่น้องเอ้ย แซ่บคักเด้นี่นะข้าวกีคนละปั้นละปั้นก็อิ่มเนาะพี่น้องเนาะ แต่พ่อแต่แม่เฮาพาเฮ็ดมา กีข้าวกี เนี่ย เนี่ยเฮ็ดจั่งซี้ล่ะค่ะนี่บ่ต้องเฮ็ดปั้นใหญ่ดอกเฮ็ดปั้น น้อยๆเท่านี้ก็พอแล้ว นี่แหละ หน้าหนาวมาปุ๊บก็ขึ้นฮอด นี่วิถีชีวิต บ้านๆเฮาจ้ะนี่ พ่อแม่เคยพาอยากพากินมาแต่ก่อน คนเฮา มันเลือกเกิดไม่ได้แต่มันเลือกปฏิบัติได้เนาะพี่น้องเนาะ เอามาให้พี่น้องเบิ่ง ว่านี่ บ้านเฮาสมัยก่อน พ่อแม่ พากีข้าวกิน นั่ง อ้อมพิงไฟแล้วก็กีข้าวให้ลูกกินเนาะพี่น้องเนาะ กีข้าว กีข้าวกีให้ลูกกิน กินข้าวกี กองข้าว กองข้าวน้อย ก็มีไข่เด้อค่ะเด้อนี่ ไข่ตีไข่ใส่ อันนี้อาจจะตีไข่ใส่ เกลือ ใส่ผงนัวนิดนึง นี่ ใส่ผงนัว กีข้าวกี โบราณโบราณเฮาพ่อแม่เฮาพา กินจั่งใดเฮาก็กินจั่งซั้นล่ะค่ะนี่ อยู่แบบง่ายๆ กินแบบง่ายๆ เห็นบ่นี่ที่เฮาย่างแล้วนี่ย่างให้มันเหลืองแล้วบัดเฮาก็มาจุ่มไข่เด้อพี่น้องเด้อนี่มาจุ่มไข่จังซี่จ้ะนี่ จุ่มไข่ จุ่มไข่แล้วก็มาย่างต่อค่ะพี่น้องนี่ เฮาบ่ต้องไปใส่ น้ำมันมะพร้าวบ่ต้องไปมูนข้าวเลยค่ะพี่น้อง เฮ็ดแบบนี้กินแบบพื้นบ้านเฮาค่ะกินแบบ ง่ายๆ ตามวิถีชีวิตของ คนบ้านๆเนาะค่ะเนาะ เนี่ย ที่พ่อแม่เฮาเคยพาเฮ็ดมานี่ ก็เนี่ยมาย่าง เนี่ยค่ะ อยู่ในลักษณะนี้ล่ะค่ะ จุ่มไข่ ข้าวมันก็สิบ่แข็งเลยค่ะบ่แข็ง อันนี้แหละค่ะเขาบอกว่าข้าวจี้ค่ะนี่คือข้าวจี้ จุ่มจนว่าให้มันอันนี้ค่ะนี่ นี่ค่ะ เนี่ย มันเหลืองนิดนึงเนาะค่ะพี่น้องเนาะ เนี่ยค่ะ เอามาจุ่มไข่ เพราะว่าข้าวเฮาที่เฮาไปย่างนี่คือเฮาโรยเกลือซื่อๆค่ะโรยเกลือ นิดๆแล้วมาจุ่มไข่อีก จุ่มไข่อีก หนึ่งเห็นบ่นี่ เหลืองเขาก็สิเหลืองงาม เนี่ยค่ะพี่น้อง พ่อแม่เฮาเคย เคยพาเฮ็ดให้ พี่น้องหลังจากที่เฮาทาไข่แล้วเนาะค่ะนี่เนาะเฮาก็มาย่างย่างให้มันทาไข่ประมาณสามรอบค่ะแล้วมันก็สิมาเหลืองออกมาแบบนี้แหละค่ะนี่ มันก็สิน่ากินเด้อค่ะนี่นี่เห็นไหม น่ากินบ่ค่ะพี่น้องมาเด้อค่ะมาเด้อมากินน้ำกัน มาเด้อ พี่น้อง อยู่ไกลอยู่ไกลก็มากินน้ำกันเด้อนี่เด้อ ป้าเฮ็ดเพื่ออยู่เด้อเนี่ย ป้าเฮ็ดเพื่ออยู่เด้อ มากินน้ำกันเด้อ ข้าวกี้นี่เห็นนะนี่ข้าวกี้บ้านเฮานี่ บ่ได้มีหยังหลายมีปลาแดกบอง เออปลาร้าซับก็ได้ปลาแดกซับมาลูกนั่นแหละ แล้วก็เอามาจิ้ม กับข้าวอันนี้ฮ้อนๆเลยนี่ข้าวกี้เนาะค่ะเนาะนี่ได้นี่ เอามาเทในเสียค่ะนี่ มาย่างนี่ค่ะย่าง มาย่างนะคะเนาะ ย่างสิล่ะค่ะนี่ สีเหลืองเนี่ย จะน่ากินมากเลยนี่ตัวนี้สุกแล้วนี่นะเห็นนะ ลองมาซีมเบิ่งดูนี่แซ่บบ่นี่พี่น้องนี่มาซีมเบิ่งนี่ มาเด้อมากินกับป้ามาเด้อ อันนี้ก็เสร็จแล้วเด้อค่ะเด้อพี่น้องเนี่ย เนี่ย ผู้ใดสนใจผู้ใดอันนี้ก็ลองไปเฮ็ดเบิ่งเด้อนี่สูตรป้าดอกว่าเป็นสูตรอันนี้ดอก สูตรทั่วไปจ้ะนี่ พ่อแม่เพิ่นเคยพา เฮ็ดพากินมาตั้งนี่เฮ็ดกินแต่ก่อนตั้งแต่เป็นเด็กน้อยพุ่นเนี่ย มาเด้อเนี่ย ป้าลองซื้อมาอืมแซ่บแซ่บด้วยกัน อืม ข้าวกีเด้อค่ะ ข้าวกีบ้านเฮา แซ่บค่ะสูตรนี้แซ่บบ่ต้องไปใส่ บักพร้าวบ่ต้องไปมุ่นไปหยังหรอกค่ะ แค่นี้เด้อค่ะเด้อ ลองเอาสูตรป้าไปเฮ็ดเบิ่งสวัสดีค่ะ